สวัสดีครับผมReXzenนะฮะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ เกม Anime Adventure อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ คลิปที่แล้วนะ เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อย คลิปเสีย ก็คือผมได้ทำการ Evo Issei ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ stat ก็ได้ประมาณ A บวก A บวก S ลบนะ แล้ววันนี้ก็ถือโอกาสที่จะมารีวิวพวกจากเรื่อง High School DxD ที่มีอยู่ในเกม Anime Adventure นะครับ ก็จะมี อิเซนะฮะ Boosted Gear นะฮะ แล้วก็อาคาเนะนะฮะ Faller Angel นะฮะ Falling Angel <laughs> แล้วก็ Rias Devil Princess แล้วก็ตามด้วยโคเนโกะจังนะฮะ Hellcat วันนี้จะมารีวิวกันนะครับ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็คลิปที่แล้วก็ ผมเห็นยอดวิวแล้ว โอ้โห ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ คลิปอาจจะเสียงเบาดังบ้าง เพลงดังหรือคลิปกระตุกบ้างก็จะ พัฒนาต่อไปนะฮะ ก็โอเค มารีวิวกันเลยดีกว่า วันนี้ก็จะ รีวิวในส่วน แค่ เวลยังไม่เต็มนะที่ผมมี <laughs> เดี๋ยวขอรีวิวในด่านของมารินฟอร์ดแล้วกัน นะ โอเค เดี๋ยวตัดไปที่ตอนฟาร์มเงินแล้วก็พร้อมที่รีวิว โอเค มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ รีวิวอิเซก่อนอันดับแรกนะ โอเค จึ๊ดวางเลย นะครับอิเซค่าเริ่มต้นจะอยู่ที่ 7,600 นะครับ การโจมตีจะเป็น แบบ Circle AOE นะ แต่เล็กนิดเดียว โอเค มาดู skill กันดีกว่า เป็นการพุ่งไปต่อยนะฮะ ตีหนึ่งฮิตนะฮะ โอเค รับเลยดีกว่า ต่อไปนะครับ ข้อที่1เป็น 18,000 นะฮะ ตี7วินะฮะ ราคา22นะ เพิ่มมานิดเดียวเอง โอเคนะครับ ยาวๆไป ต่อไปครับ ถ้า Dragon Shot จะตีอยู่ที่ 38,000 นะ ตี 6.9 นะ ระยะ 25 นะฮะ จะเป็นลาย AOE นะฮะ ลายนะ โจมตีแบบลาย อย่างนี้ดีกว่า เป็นแบบเส้นตรงนะฮะ ดู skill กันดีกว่า เหมือนจะตี2หรือ1 hit hit เดียวนะ เพราะมันตายก่อน 2 ฮิตนะฮะ ท่านนี้ นะฮะเดี๋ยวดูก่อนว่า2ฮิตไหมหนึ่ง มันตายแก <laughs> 2ฮิตนะครับถ้าผมไปเจอในวิกฤตมันจะตีประมาณ2ฮิตและอีกขั้นหนึ่งของอีกท่าหนึ่งก็เป็น3ฮิตนะฮะเรามาอัพกันเลยดีกว่า ต่อไปนะครับ ลองกินุสสแมชเชอร์นะฮะ damage อยู่ที่90,000นะ ตี 8.3 นะฮะระยะโจมตี54นะครับเป็นตัวที่ตีไกลมาก นี่ อันนี้น่าจะตี3ฮิตนะถ้าจำไม่ผิด เป็นตัวตีพื้นนะครับไม่มีแอร์ใดๆทั้งสิ้นนะฮะตัวนี้ โอเค ปรับให้เต็มเลยต่อไปนะฮะน่าจะขั้นสุดท้ายขั้นสุดท้ายละ damage อยู่ที่ 180,000 ตี 8.3 นะฮะระยะ59นะฮะ ถือว่าเก่งไหมครับเก่งนะฮะตี3ฮิตด้วยนะครับอย่าลืมว่าตี3ฮิต มันคือยูตะนะฮะ เป็นยูตะที่ ตีไกลกว่าเดิมตีเร็วกว่าเดิม <coughs> อันนี้ผมยังไม่เวล100นะ EK3 เวล100ก็จะประมาณ damage ได้อยู่180,000 190,000 189,000ให้ผมเดาๆไว้ โอเค อันนี้ก็จบนะฮะขอไปอัพตัวละคร ด้านหลังโอเคต่อมา อาคาเนะนะฮะ เป็นแบบโจมตีแบบทรงกลวยนะขั้นแรกนะฮะโอเค ถ้าจำไม่ผิดขั้นนี้จะตี2ฮิตมั้ง ตีลายนะ ใช่2ฮิตนะฮะ โอเคอัพ ต่อไปครับ Holy Lightning นะ damage ที่ 34,000 ตีเกือบ10วินะฮะระยะ23สำหรับอันนี้เป็น Circle AOE นะแบบ1ฮิต ขั้นนี้เหมือนจะตีแอร์ได้เลยนะฮะ1หรือ2ฮิตนี่แหละผมจำไม่ได้ละ น่าจะ1หรือ2ฮิตนี่แหละ ต่อมานะครับ Elemental Fury นะฮะ ตี1ฮิตนะท่านี้นะฮะไอ้ท่า อะไรสักอย่าง <laughs> ต่อไปก็ Elemental Fury นะครับ damage อยู่ที่ 100,000 ตี13วิระยะ 3S นะฮะอันนี้จะเป็นตีประมาณ3ฮิตนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นตัวตีพื้นไฮบริดที่เก่ง ระดับปานกลางนะฮะ ก็ลืมบอกไปถ้าตัวละคร พวก ลีอัส อาคาเนะแล้วก็โคเนโกะหาไม่ได้แล้วนะครับมันเป็นอัปเดตของ April Fool นะ โอเคอัพอีก โอเคขั้นสุดท้ายละ damage อยู่ที่ 170,000 ตี11วิระยะ 33.3 เลขสวยดีเนี่ย ตีแอร์นะครับเป็นไฮบริดนะฮะ ตีหลายฮิตด้วยเหมือนกันแต่เป็นธาตุเวทมืดนะพิเศษจะเป็นกายภาพลม โอเคไปวางเดินหลังต่อครับ ก็จะได้รีวิวกันต่อไป เงินหมดเลย โอเค รีอัพนะฮะ เป็นตัวแอร์นะฮะ นี่เลย วางขั้นแรกนะครับ จะเป็น Circle AE ที่เล็กมาก ระยะเล็กเหมือนกันนะฮะ และเริ่มต้นที่ 6,200 นะฮะ ตี 5.6 ระยะอยู่ที่ 15 นะ อัพขั้นต่อไปมันก็จะเพิ่มไปประมาณนิดนึงนะ โอเค อัพไป ต่อไปนะครับ อะไรอะ Distension Beam นะฮะ Distension Beam นะฮะ 31,000 6.5 แล้วก็ระยะ 18 เป็นลายแอร์ฮะ เป็นลายตีแอร์นะฮะ ก็ขั้นมันอาจจะไม่ค่อยดี อะไร อันนี้ค่าอะไรวะเนี่ย ให้ดู skill หน่อยแล้วกัน B C เอ๊ะ แค่นี้แหละ X อะไรเนี่ย X 6 ไม่รู้ท่าอะไรแต่ damage เพิ่ม 62,000 ที่ 9.3 ระยะ 21 อัพเลยเป็น Full E โอ้โห เหมือนจะตีฮิตเดียวเนี่ย ใช่ตีฮิตเดียว เอาอีกนะฮะ 15,000 damage แสน ตันแล้วด้วย damage แสน เป๊ะๆนะ ตี 9.3 ระยะ 23 นะครับ เก็บระวังหลังอะไรแล้วกันนะ
ตอนนี้กี่โมง ไม่แน่ใจถ้ามา อาจจะตามส่งได้
โอเค มาต่อไปตัวสุดท้ายของคลิปนี้ โคเนโกะนะฮะ ตี 3 ฮิตช่วงแรกแน่นอน ถ้าจำไม่ผิด 1 2 3 นะฮะ สับลาดีกว่า 1 2 2 ฮิตนะฮะ อัพไป ต่อไปถ้า Burning Chariot รับเป็น Circle AE ตี 2 3 ว่า 1 มั้ง ไม่รู้ เดี๋ยวไปอ่านในวิกิเอาแล้วกัน อะไรต่อไป เซนจุสุสแลช อันนี้ท่าที่ดีเหมือนกันนะ มันจะตี 1 ฮิต ตีนานเลยนะ <laughs> โอเค 2 ฮิต เอาไปอีกนะฮะ เงียบ max แล้วนะ <laughs> damage เวล 1 นะ ที่ผมไม่ได้อัพไว้ 11,000 8.5 ระยะ 28 ก็ถือว่าเป็น meta กาวที่ยังใช้ได้อยู่ โอเค เอาละ หมดละ <laughs> มาเรามาหาจุดวาง โอเค มา คลิปนี้ไม่มีอะไรมาชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ พรุ่งนี้อาจจะมีไลฟ์นะฮะ ถ้าลงคลิปนี้ตอนวัน ศุกร์ พอดีก็พรุ่งนี้วันเสาร์อาจจะมีไลฟ์นะฮะ ลงประตูแล้วก็อะไรสักอย่าง โอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย